สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Smile YouTube นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ ในช่วงโควิด ที่จะเป็นการเกี่ยวกับการเสี่ยงทายเรื่องดวงนะคะ ช่วงนี้คนตกงานกันเยอะนะคะ ก็เลยอยากจะทำคลิปตลกๆเล่นนะคะ ก็เลย ให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อความสนุกสนานบันเทิงก็แล้วกันนะคะ เป็น ในหัวข้อที่ชื่อว่า
It helps the speaker lead his audience into the scene he describes
ในเร็วๆนี้นะคะจะมี โอกาส ถูกหวยบ้างไหมนะคะ ถูกหวยบ้าง ไหมนะคะก็ให้เพื่อนๆเลือกเลยนะคะ
by creating an imaginary picture.
จะอยู่กองไหนนะ
Usually it's something that moves.
คะ สีชมพู สีเขียว สีน้ำเงิน หรือว่า สีส้มนะคะ ให้เวลาเพื่อนๆเลือกก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูพร้อมๆกัน เอาละค่ะ มาถึงเพื่อนๆนะคะ ที่เลือกสีชมพูนะคะ สีชมพูคำถามแรกนะคะ เร็วๆนี้จะมีโอกาสถูกหวยไหมนะคะ เอาละค่ะ จะทำการเสี่ยงทายนะคะ ว่าจะมีโอกาสถูกหวยไหมสำหรับคนที่เลือกสีชมพู yes นะคะ อาจจะมีโอกาสถูกหวยนะคะ ถูกหวยแล้วยังไงคะ เมื่อไหร่ เร็วๆนี้ เมื่อไหร่นะคะ เร็วๆนี้เมื่อไหร่นะคะ เมื่อไหร่ เราก็จะใช้เป็นเวลานะคะ เวลา โอเคค่ะ ได้แล้ว คือหมายเลข4นะคะ นะคะ ถูกหวยนะคะ เร็วๆนี้ 4 4อะไร 4อะไรนะคะ 4อะไร 4อะไรนะคะ รอสักครู่นะคะ รอสักครู่ รอสักครู่ เร็วๆนี้ของคุณนะคะ เร็วๆนี้ของคุณนะคะ จะถูกหวยไหม 4อะไร โอเค 4 ปี 4 ปี นะคะ เร็วๆนี้ที่คุณจะถูกหวยก็คืออยู่ในระยะเวลา 4 ปีนะคะ 4 ปี ในช่วง 4 ปีนี้นะคะ จะมีโอกาสถูกหวยอย่างแน่นอนนะคะ แล้วจะถูกเยอะไหม ถูกเยอะไหม รอสักครู่นะคะ ถูกเยอะไหม ถูกเยอะไหมนะคะ เราก็จะใช้เป็นหลักแทนนะคะ เป็นหลักแทน ถูกเยอะไหม โอเค ได้คำตอบแล้วนะคะ เป็นหลักร้อยนะคะ เป็นหลักร้อยนะคะ เพื่อนๆที่เลือกสีชมพูใน 4 ปีนี้ คุณจะมีโอกาสถูกหวยนะคะ อยู่ในขั้นหลักร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆ ก็ต้องพิจารณาดูนะคะ ว่าจะซื้อเท่าไหร่ ซื้ออย่างไรนะคะ เพราะว่ามันถูกแค่หลักร้อยนะคะ หลักร้อยนี่ก็อาจจะ100 200 300 ไปจนถึง900นะคะ 999 อะไรประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ ขอจบคำทำนายของผู้ที่เลือกสีชมพูนะคะ เอาละค่ะ มาถึง คราวของท่านที่เลือกสีเขียวนะคะ ต่างของท่านที่เลือกสีเขียวนะคะ มาดูกันนะคะว่าในเร็วๆนี้ ท่านที่เลือกกองสีเขียวนี้นะคะ จะมีโอกาสถูกหวยหรือไม่นะคะ เอาละค่ะ รอสักครู่นะคะ รอสักครู่ คำตอบที่ได้คือ yes นะคะ yes นะคะ โอเคนะคะ ก็คือกองนี้จะมีโอกาสถูกหวยเหมือนกันนะคะ มีโชค มีดวงเหมือนกันนะคะ แล้ว เมื่อไหร่นะคะ เมื่อไหร่ เรามาดูกันนะคะ เมื่อไหร่นะคะ ใช้เป็นเวลา time แล้วกันนะคะ ตัวเลขที่ได้คือเลข6นะคะ เลข6นะคะ6นะคะ6อะไร 6อะไร มีลุ้นนะคะ 6อะไรนะคะ 6อะไร เดือนวันปี หรือว่าสัปดาห์นะคะ เดือนวันปีหรือว่าสัปดาห์นะคะ 6อะไรนะคะ สักครู่นะคะ สักครู่ เดี๋ยวแม่หมอยังไม่ได้เลยนะคะ 6อะไร 6อะไรนะคะ6 ปีนะคะ 6 ปีนะคะ จะมีโอกาสถูกหวยนะคะ ภายใน 6 ปีนะคะ 6 ปี 6 ปีนี้นะคะ มีโอกาสถูกหวยอย่างแน่นอนนะคะ แล้วจะได้ เท่าไหร่ นะคะ หลักอะไร เป็นร้อย เป็นพัน หรือว่าเป็นหมื่น นะคะ หลักอะไรดี ได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้วนะคะ เป็นหลักหมื่นนะคะ เป็นหลักหมื่นนะคะ ก็เป็นหลักหมื่นขึ้นไปนะคะ โอ้โห กองนี้โชคดีนะคะ โชคดีกว่ากองที่แล้วนะคะ ได้เป็นหลักหมื่นนะคะ แต่ ภายใน 6 ปีนะคะ 6 ปีนี้ นะคะ ต้องรอดูกันนะคะ 6 ปีนี้นะคะ <laughs> แม่หมอก็ขอไปต่อกับกองอื่นเลยนะคะ เอาละค่ะมาถึงกองสีน้ำเงินนะคะกองสีน้ำเงิน มาดูกันนะคะว่าในเร็วๆนี้คุณจะมีโอกาสถูกหวยหรือไม่นะคะ โอ้วันนี้พลังงานดีนะคะ yes นะคะมีโอกาสถูกหวยนะคะมีโอกาสถูกหวยนะคะเร็วๆนี้นะคะเร็วๆนี้ นะคะเร็วๆนี้เมื่อไหร่ เมื่อไหร่ เลขที่ออกนะคะ เลข8นะคะ8 8อะไรเอ่ยนะคะ8อะไรเอ่ย8เดือน8วัน8ปี นะคะ เดี๋ยวนะคะยังไม่ได้ รอสักครู่นะคะใจเย็นๆมีลุ้นนะคะอันนี้มีลุ้น8อะไรเอ่ย ยากสักนิดหนึ่ง ได้แล้วนะคะ8สัปดาห์8สัปดาห์นะคะอันนี้เร็วขึ้นมาหน่อยนึงนะคะเร็วขึ้นมานะคะ8สัปดาห์นะคะถ้ายังไงภายใน8สัปดาห์นี้นะคะก็ถ้าหากถูกก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะว่ามันจะแม่นจะตรงแค่ไหนนะคะมันก็อาจจะไม่ตรงกับทุกๆท่านนะคะหรือบางคนโชคดีอาจจะ ถูก เหมือนที่แม่หมอทำนายก็ได้นะคะใน8สัปดาห์นี้นะคะคุณจะถูกรางวัลนะคะ ถูกหวย หลักอะไร หลักอะไร หลักแสนหลักหมื่นหลักล้านหรือว่า สักครู่นะคะมีลุ้นนะคะมีลุ้น มีลุ้นนะคะ มีลุ้นนะ โอเคได้แล้ว โอ้ โชคดีมากๆเลยนะคะ กองนี้ใครที่เลือกกองนี้นะคะ ในภายใน8สัปดาห์ภายใน8สัปดาห์นี้นะคะคุณจะมีโอกาสถูก รางวัลนะคะ รางวัลอยู่ในหลักแสนนะคะอันนี้แม่หมอก็ไม่แน่ใจนะคะก็ลองลุ้นกันดูนะคะว่าจะถูก ได้ขนาดนี้ไหมนะคะอาจจะเป็นภายในครั้งเดียวหรือว่ารวมๆกันหลายๆครั้งก็ได้นะคะ เป็นหลักแสนนะคะยินดีด้วยนะคะยินดีด้วยกับคนที่เลือกกองสีน้ำเงินนะคะขอให้ถูกหวยรวยเบอร์นะคะขอให้โชคลาภ โชคดีนะคะ ขอให้เป็นดังคำทำนายนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวไปกันต่อที่กองสุดท้ายนะคะ เอาละค่ะกองสุดท้ายแล้วนะคะมีลุ้นนะคะกองสุดท้ายมีลุ้นกองนี้สีส้มนะคะสีส้มคุณจะมีโอกาสถูกหวยไหมนะคะเร็วๆนี้นะคะเร็วๆนี้ไม่บอกว่าเมื่อไหร่เร็วๆนี้ โอ้ได้ yes นะคะเร็วๆนี้นะคะวันนี้พลังงานของแม่หมอดีมากเลยนะคะขอส่งพลังงานดีๆไปถึงทุกคนนะคะคุณจะมีโอกาสถูกหวยรวยเบอร์นะคะ สักครู่นะคะ เวลาเท่าไหร่ เลขที่ออกได้เลข7นะคะเลข7เลข7เลข7นะคะเลข7โอ้ อันนี้ <laughs> ไม่แน่ใจนะคะ7วันนะคะ7วัน เดี๋ยวนะคะวันนี้แม่หมอทำคลิปวันที่9 10 11 12 13 4 15 16 7วันค่ะ ภายใน7วันนี้นะคะ คุณจะถูกหวยนะคะ สำหรับกองนี้เร็ว เร็วที่สุดนะคะ ในจำนวน4กองนะคะเร็วที่สุด7วันนะคะ7วัน7วัน เป็นหลักอะไรเอ่ยนะคะตื่นเต้นนะคะแม่หมอตื่นเต้นสำหรับ7วันนี้นะคะตื่นเต้นกับกองที่3แล้ว กองนี้ยิ่งตื่นเต้นเข้าไปใหญ่เลยเพราะว่าเวลาจะเร็วมากนะคะเร็วมากนะคะเร็วมาก เร็วมาก และ แม่หมอไม่กล้าวางนะคะแม่หมอไม่กล้าวางก็คือ จะถูกเป็นหลักแสนนะคะ หลักแสน หลักแสน อันนี้ ก็แม่หมอไม่แน่ใจนะคะอันนี้ก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างแล้วแต่ดวงของคนนะคะก็ถ้าถูกหรือว่ายังไงก็คอมเมนต์มาบอกด้วยแล้วกันนะคะ ขอให้ดูเป็น เอาสนุกขำๆไปแล้วกันนะคะ ก็ มันต้องมีสักคนหนึ่งนะคะที่มาดูนะคะ เขาบอกว่าให้ดูนะคะเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงนะคะอย่าซีเรียสนะคะหรือว่าอย่าไปงมงายนะคะถ้า เรามีโชคมีดวงนะคะเมื่อไรก็ถูกนะคะ สำหรับแม่หมอนี่แม่หมออยากจะถูกมากๆเลยแต่แม่หมอยังไม่ได้เลือกกองไหนเลยนะคะวันนี้เพราะว่าแม่หมอเป็นคลิปแรกแม่หมอก็เลยไม่ได้เลือกนะคะ โอเคค่ะหวังว่าทุกคนนะคะคงจะได้รับความสนุกความบันเทิงไปกับการลุ้นของแม่หมอในวันนี้ด้วยนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะสวัสดีค่ะ